คุณหมอครับเวลาผู้หญิงถูกใช้งานเนี่ย อย่างเช่นบริเวณอวัยวะเพศเนี่ย อย่างเช่นหน้าอกหรือว่าจิ๋มเนี่ยนะคะ
อืมอืมอืม
มันจะเสื่อมเร็วไหมอ่า
ต้องนิยามคำว่าเสื่อมในที่นี้หมายความว่าอะไรอ่ะทำไมถึงถามว่าเสื่อมเร็วไหม
เดี๋ยวนะคะ อ่า ก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่ดูหนัง เอ็กซ์ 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 เนี่ยนะ
อ๋อ
หนังที่เรารู้ๆกันเนี่ยนะ
อ่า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 
อายุไม่เยอะ อายุน้อยแต่รู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมหน้าอกหน้าใจมันหย่อนคล้อยอ่า
อ๋อ
ขอถามเป็นความรู้รอบตัว แน่ มีบอกอย่างนี้มาด้วย
ไม่เกี่ยวนะคะเอ่อในเรื่องของหน้าอกอะค่ะถ้าเกิดว่าเคยไปดูอะเคยเห็นเขาตบให้นมเด้งปะเพราะว่ามันบวมเออเพราะฉะนั้นไม่ไม่เกี่ยวหรอกบีบบีบนวดนวดบางทีมันก็เหมือนเอ็กซ์ไซส์กล้ามเนื้อตรงหน้าอกอะไม่ไม่เสื่อมนะเรื่องเรื่องหย่อนยานมันเป็นแบบถ้าขนาดหน้าอกใหญ่แล้วไม่ได้ทำหน้าอกมาค่ะมันแรงโน้มถ่วงของโลกมันดึงให้มันลงตามระยะเวลาอยู่แล้วหรือว่าไม่ค่อยออกกำลังกายไม่มีกล้ามเนื้อที่มันช่วยพยุง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เนื้อเต้านมเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีผลส่วนอวัยวะเพศอ่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เคยมีลูกมาก่อนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณช่องคลอดเนี่ยมันก็ยังกระชับอยู่แต่ว่ายิ่งอายุเยอะขึ้นเคยคลอดบุตรมาก่อนเนี่ยบริเวณกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่มันช่วยความกระชับของช่องคลอดเนี่ยก็มักจะหย่อนยานลงก็เลยทำให้มีปัญหาได้ตอนที่แบบอายุมากขึ้นซึ่งพวกนี้ก็สามารถเอ่อมา
ค่ะ ค่ะ
repair หรือว่ารักษาได้ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆหลายๆอย่างนะคะค่ะ
ค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้